โอ้โห ผู้รักดูรับได้ หมดเวลาครับ เอาแถวลูกประตูเตะ หมดเวลาเหมือนกันครับ ระกาน้อยระกาใต้กับปทุมเอาระกาใต้กับบ้านปรือ
เฮ้ยไม่พี่ไปจับมือเขาก่อนไปจับมือเขานะ
ขอพอแล้วลูก เพื่อนความไมตรีทุกปีครับ ปีนี้แพ้ปีหน้าไม่แน่
ครับขออนุญาตนะครับสำหรับสาย A นะครับฟุตบอลประชาชนชาย7คน35ปีขึ้นไปนะครับ สายนี้นะครับที่1จะเป็นบ้านตาสยันใหญ่นะครับมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
9คะแนนนะครับ
เจอกันใหม่นะเจอกันใหม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับ ที่2นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 
มีคะแนนเท่ากันอยู่นะครับ ระหว่างบ้านละกาน้อยกับบ้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
นาราน้อยนะครับ ผมขออนุญาตเชิญผู้จัดการทีมทั้ง2ทีมนะครับ บ้านละกาน้อยกับบ้านนาราน้อยนะครับ
ขอบคุณครับ
พบผมที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ระกาน้อยและนา